ครับ
I'm very happy to see you.
I'm happy to กรุงเทพมหานครครับ
كان من شرف سعادة السفير أن استقبل سعادة السفير.
แล้วก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ ทำความรู้จักและพบปะกับทาง ประเทศคูเวต
يعتبر هذا اللقاء فرصة جيدة للتعرف بين السلطات المحلية في بانكوك والسفارة.
ก็ยินดีที่มีโอกาสได้พบและได้ต้อนรับท่านครับ
أجدد كلامي بأني شرف جدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحقيقة أنا سعيد بأن عمدة أو عمادة مدينة بانكوك في مملكة تايلاند.
ท่านทูตได้กล่าวต่อไปนะครับว่าตน
سيء واحد هو وجودي هنا بعد سنة جاء
รับตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตมาได้1ปีก็เกิดเหตุการณ์โควิด -19 ซึ่งทำให้เหตุการณ์ต่างๆมันอาจ
الآن من عودة الحياة الطبيعية إلى كافة أنحاء مملكة. هذا الداء أو هذا الوباء لم ينتهي بعد.
ระมัดระวังแล้วก็ช่วยกันปกป้องให้สุขภาพของคนไทยทุกคนครับ
ครับ ครับ
أيضا يسعدني أن أنقل له
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัฐคูเวตนะครับ
ครับ
ในความสำเร็จของท่านชัชชาติแล้วก็การได้รับชัยชนะอย่างล้นหลามในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาครับ
ครับ
حقيقة هو دائما يعني يزودني بنصائح.
ขอให้มีการพบเจอกับผู้ใหญ่ในประเทศไทยรวมถึงข้าราชการระดับสูงนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะนำความพัฒนาระหว่างสองประเทศให้มีความดียิ่งขึ้นครับในการเยือนคูเวตนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งถือเป็นโอกาสอันดีที่จะได้มีการพบปะกันระหว่างผู้นำสองประเทศนะครับ ก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็มีความสุขกันตลอดไปนะครับ แล้วก็ขอให้โอกาสครั้งนี้จะได้มีขึ้นเรื่อยๆ
ต้อง กราบขอบพระคุณสำหรับความปรารถนาดีของพระท่านรวมถึง ข้อความจากท่านพระท่านรัฐมนตรีต่างประเทศของคูเวตครับในระดับเมืองด้วยเพราะว่าจะได้มีการแลกเปลี่ยนในด้านต่างๆกันอย่างละเอียดมากขึ้นครับ
اتفاقية سيتم التوقيع عليها في وقت لاحق من هذا العام، وأنا أركز كمان يعني
ว่าการแลกเปลี่ยนทางศิลปะวัฒนธรรมองค์ความรู้ต่างๆก็จะเป็นตัวที่เชื่อมพลเมืองของสองประเทศเข้าด้วยกันแล้วก็ทางประเทศไทยเองก็ยินดีต้อนรับ ประชาชนชาวคูเวตที่มาเยือนเมืองไทยอย่างอบอุ่นครับก็เชื่อว่าทางคูเวตก็มีวัฒนธรรมที่ ยาวนาน แล้วก็เชื่อว่ามีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจหลากหลายและนี่ก็จะเป็นจุดเชื่อมสำคัญระหว่างทั้งสองประเทศทั้งสองเมืองด้วยกันด้วย
نحن نرى بأن ทางสถานทูตเองแล้วก็ทางท่านทูตเองได้รับคำสั่งจากรัฐบาลคูเวตนะครับ ให้มีการเปิดสำนักงานสุขภาพนะครับหรือว่า เกี่ยวกับเป็น attaché นะครับที่อยู่ในสถานทูตซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบประวัติศาสตร์ของการ
ครับ อ๋อครับ
ก่อ สถาปนาความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนะครับซึ่งจะถือเป็นก้าวที่ดีแล้วก็ยิ่งใหญ่สำหรับสองประเทศด้วยครับ
ครับ ผมว่าอนาคตอันใกล้เราคงจะมีความสัมพันธ์หรือมีกิจกรรมต่างๆร่วมกันงั้นก่อนที่ผมจะเดินทางไปคูเวตอาจจะมีการเชิญ ศิลปินหรือว่างานศิลปะหรือว่าอะไรจากคูเวตมาแสดงในเมืองไทยเพื่อให้ประชาชนไทยได้รู้จัก วัฒนธรรมของคูเวตมากขึ้นซึ่งเราก็มีหอศิลป์ที่พร้อมจะจัดแสดงหรือว่าเทศกาลอาหารคูเวตเพราะหลายอย่างที่เป็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยที่เราอยากจะให้มีความพัฒนามากขึ้นระหว่าง สองประเทศนี้
الكويتية وشنو طعام الكويتي شنو
إن شاء الله. الخليج، فمجلس التعاون الخليجي هو يعني مرتبط
การลิ้มลองอาหารคูเวตนะครับในแบบที่เป็นคูเวตแท้ๆครับผม
ยินดีครับ
إن شاء الله.
<laughs> ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
شكرا جزيلا
يسمح لي معالي
อ๋อครับ
وكانوا يركبون عليها البحارة لالتقاط اللؤلؤ من أعماق إلى اليابان وإلى
ก็ขายไปยังประเทศญี่ปุ่นนะครับในยุโรป
อ๋อ ครับ โอเคครับขอบพระคุณมากสวยงามมาก
Thank you very
Thank you thank you thank you.
very much. Thank you.
This is a Bangkok brand product. I think it's like soap เป็นสบู่
And also boots and steel.
Thank you very much.
Thank you thank you
I'm very happy to see you,
thank you. Hope see you again.
and I hope don't forget our
Okay.
invitation to my house.
Okay, Excellency, thank you.
Thank you very much.
Thank you. Thank you นะครับ
สู้ๆนะ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์